เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่เป็นคอเห็ดเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มาลวกเห็ดแบบง่ายๆกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัดส่วนที่เป็นโคนเห็ดออกก่อนเลยค่ะ ทำการแบ่งขนาดของเห็ดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตามภาพได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดที่มีไซส์ใหญ่นะคะ อย่างเช่นเห็ดออรินจิเนี่ย แนะนำให้หั่นก่อนนะคะ หั่นเป็นไซส์พอดีคำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำเห็ดของเราเนี่ยค่ะ ลงไปแช่น้ำล้างให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากล้างแล้วนะคะ ขึ้นมาผึ่งพักไว้ให้แห้งได้เลยค่ะ พักไว้ให้แห้งก่อนนะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลวกเลยค่ะ เปิดไฟตั้งน้ำได้เลยนะคะ ในการลวกเห็ดนะคะ น้ำต้องเดือดน้ำต้องร้อนนะคะ หลังจากที่น้ำเราเริ่มเดือดเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ แล้วเริ่มจับเวลาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ แนะนำให้1นาทีค่ะ 1นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดค่ะ ถ้าเป็นเห็ดที่มีไซส์ใหญ่นะคะ แนะนำให้1นาทีครึ่งแต่ห้ามเกิน2นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นำเห็ดของเรานี่แหละค่ะ ขึ้นมานำแช่ลงไปในน้ำแข็งได้เลยค่ะ แช่ในน้ำแข็งนะคะ 2-3 นาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็ได้เห็ดกรอบๆที่สำคัญไม่เละด้วยค่ะ นำขึ้นมาผึ่งไว้ให้แห้งสะเด็ดน้ำเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ เราก็จะได้เห็ดหน้าตาน่าทานแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ กรอบหวานอร่อยแน่นอนค่ะ ลองดูได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ